สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคลิปสุดท้ายของปีของ เดือนนี้แล้วด้วยนะคะ มาดูกันว่า สองสัปดาห์สุดท้ายของปี กำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ แล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับช่องประจำเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เราขอตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่กับคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกสิบใบนะคะ มาดูกันว่า กำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านไพ่แบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มา ว้าว The Emperor Emperor เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษก็ได้ เมษเป็นลักษณะของคนที่ชอบวางแผน ชอบทำงาน เป็นเจ้าโปรเจกต์ คิดเยอะ เป็นคนที่แบบ มีความเป็นผู้นำสูง การงานกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินมั่งคั่งมั่นคง เป็น The Emperor เนาะเขาเป็นลักษณะของราชาเนาะ โอเค ดีมากเลยอะใบแรกก็ดีมากเลยนะคะ เป็นราชาเนาะ กินอยู่ดี กินอยู่สบาย แข็งแรง เงินดี งานดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาดูกันต่อหืม The World คุณมีโอกาสกำลังจะเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การมั่นคง มีโชคลาภ The World หมายถึงโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก รักที่คุณมีอยู่ รักที่คุณเจอเจอ ตอนนี้มันเป็นเหมือนรักแบบผู้ใหญ่ เป็นรักที่เข้าใจกัน ไม่ต้องมางองแงงุ้งงิ้งกัน เป็นรักที่แบบรู้แล้วอะรักแบบผู้ใหญ่อะเขารู้ว่าเออจะต้องทำยังไงกับชีวิตเนาะ เป็นรักที่มั่นคงนะคะ The World เป็นลักษณะของต่างชาติต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทาง บางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยเนาะ The World เนาะ ดีมากเลยอะคุณกำลังจะมีโชคนะ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภกำลังจะเข้ามา งานดี งานดี เงินดี ความรักก็ดีด้วย อะไรพลิกออกมา เออห้าดาบ ห้าดาบก็ให้ระวัง เอ่อความคิดของตนเอง หรืองานหรือเพื่อนร่วมงาน คนที่จะคอยมายุแยง ใส่ร้าย ใส่ความ คอยทำให้มีปัญหา ระวังในเรื่องของอารมณ์ของตนเอง เพราะว่าห้าดาบเป็นลักษณะของการต้องสู้กับปัญหาที่มันจะฝ่าฟันไปได้ยาก เราฝ่าฟันไปได้แต่บางทีเอ่อมันเหมือนเราต้องถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียว ฉะนั้นจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ต้อง ดู อืมสภาพแวดล้อมรอบข้างหรืออะไรที่บางอย่างที่มันยอมได้ก็ยอมไปคือถ้ามันไม่ได้เหนือบาปก่อแรงหรือมันไม่ได้เกิดความสูญเสียส่งผลกระทบอะไรมากมายหรืออาจจะเป็นคำพูดติดฉินนินทาอะไรเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยผ่านมันไปก็ได้เนาะ เพราะดวงเรากำลังจะดีแล้วอย่าให้อะไรที่มันแบบเป็นเล็กๆน้อยๆตรงนี้มาขัดขวางโชคที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืม อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบเขาเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบทหารข้าราชการตำรวจคนยศมียศมีตำแหน่งหรืออาจจะเป็นงานที่เราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถอะไรที่มันผ่านไปได้ยากหรืออาจจะเป็นคนเนี้ยคนที่มียศมีตำแหน่งเนี่ยเข้ามาช่วยเราช่วยเราแก้ปัญหาเนี้ยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีปัญหาทุกอย่างเราจะแก้ไขมันได้เพราะเราเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทน เนาะคุณจะแบบตัดสินปัญหาทุกอย่างแบบตัดโชะเลยอ่ะเป็นเป็นลักษณะแบบนั้นนะตัวคุณอ่ะ หรือก็เนี่ยคนเนี้ยที่จะเข้ามาช่วยคุณอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบมียศมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นข้าราชการ เนาะ ถ้าคุณเจอเจอปัญหาคุณก็เข้าไปหาเขาขอคำปรึกษาจากเขาก็ได้เขาจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ทุกเรื่อง นะ ดูต่อ ว้าว The Temperance Temperance เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีธนูช่วงนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นมันหมายถึงการ balance การปรับให้เกิดสมดุลเนาะอืมเขาเรียกว่าชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงยกย้ายเดินทางอาจจะไม่ได้เดินทางไปเนี่ยเดินทางแน่เลยใช่ใช่เดินทางไปเนี่ย เดินทางไปไกลบางคนอาจจะไกลถึงต่างประเทศบางคนอาจจะเป็นการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเดินทางการเงินช่วงนี้ใช้เงินเยอะมันเหมือนแบบพอได้เดินทางได้ท่องเที่ยว ก็มีเรื่องให้ต้องใช้เงินเนอะเงินเป็นลักษณะของการขึ้นขึ้นลงลงของการการมีเงินการเก็บเงินแล้วก็การใช้เงินอ่ะเออ เงินมันก็ต้องแบบหมุนไปใช้ไปเรื่อยๆในช่วงนี้นะคะใช้เงินเก่งช่วงนี้เออง่ายๆใช้เงินเก่ง นะ มาดูกันต่อนะคะราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิก เป็นยังไงกันอีก อืมเก้าเหรียญคุณเป็นคนที่ มีเงิน มีเงินเยอะมีเงินมากเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอยู่ได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครคุณก็อยู่ได้คุณเป็นคนที่ยืนได้ด้วยขาของคุณเอง ช่วงนี้เงินจะทำให้นำพามาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่หรูอยู่สบาย เงินที่มาจากการทำงานของคุณอ่ะเออ หรืองานที่คุณจะคิดอยากลงทุนแล้วทำให้เกิดผลกำไรได้ดีในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเกษตรพืชพันธุ์ผลไม้ ต้นไม้อย่างเงี้ยคุณลงทุนพวกนี้มันจะทำให้คุณมีผลกำไรดีนะคะ เก้าเหรียญเลยอะเงินดีเงินเยอะเงินมากมีความสุข อยู่กับการใช้เงินของคุณ <laughs> ช่วงนี้นะคะ เฮ้ยสี่เหรียญ <coughs> สี่เหรียญเป็นลักษณะของการเก็บเงินออมเงิน ตะหนี่ถี่เหนียวคือ <laughs> อาจจะผ่านช่วงของการใช้เงินไปแล้วเงินล่อยหล่อแล้วก็อยากจะเก็บเงินบ้างอะไรบ้างเนอะอยากเก็บเงินอยากออมเงินอยากให้เงินอยู่กับตัวไม่อยากใช้เงินเยอะเนอะเนี่ยหลังจากใช้เงินเยอะไปแล้วก็อยากจะเก็บเงินละตอนนี้อืม อยากจะเก็บเงินอยากจะสร้างบ้านอยากจะมี ฐานะที่มั่นคงขึ้นเนาะ อืม The Strength The Strength เป็นลักษณะของ คนที่เกิด ราศีสิงห์ก็ได้เมษสิงห์ธนูคนที่เกิดราศีสิงห์ The Strength เขาเป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนแต่ว่าเขาอยากให้คุณใช้ใช้ความอ่อนโยน ในการ ตัดสินปัญหาในการดำเนินชีวิตเนี่ยคุณเป็นคนที่ใช้สองมือในการปราบสิงโตได้คือใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองอะแสดงมันออกมาใช้กับคนที่มันดู เขาเรียกว่าอะไรดูเป็นศัตรูดูดุร้ายกับเราเนี่ยถ้าคุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยคุณปราบอยู่คุณเอาอยู่แน่นอนเนาะ แต่โดยโดยลักษณะเนื้อแท้ของคุณแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ อึดอดทนสู้เข้มแข็งมากเนาะ อืมอะไรกระโดดออกมาดูสิจ๊ะว้าวห้าถ้วย ห้าถ้วยก็เป็นลักษณะของ คนที่ยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมสิ่งเดิมสิ่ง ในอดีตที่มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของความรักคุณยังอะไรอาวรณ์ยืนอะไรอาวรณ์ให้กับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะเออเขาอยากให้คุณแบบลองหันกลับไปมองเรื่องใหม่ๆคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันอยู่รอบข้างคุณอ่ะเพราะคุณให้โอกาสกับตนเองแล้วคุณก็จะเจอเจอความรักที่ดีเนี่ยมีสองถ้วยรอคุณอยู่นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะราศีพิจิกลัคนาพิจิก ว้าว The Star The Star เป็นลักษณะของการ ถ้าใครขอพรอะไรไว้คุณจะสำเร็จคุณจะได้ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังอยากได้คุณสิ่งที่คุณขอ กำลังจะค่อยๆ ได้มาทีละอย่างเออมันเหมือนแบบ ความสำเร็จที่กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่จะสำเร็จเรียบร้อยราบรื่นชีวิตของคุณจะราบรื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันจะแบบ อะไรถ้าติดปัญหาขลุกขลักมันจะเรียบร้อยมันจะดีขึ้น The Star หมายถึงคนที่โดดเด่น อืม Star เนอะหมายถึง ซูเปอร์สตาร์ดาราคนที่ เอ่อมีความโดดเด่นในตัว ถ้าเป็นถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับ สื่อเสียงแสงอะไรยูทูบเบอร์อย่างเงี้ย คุณก็จะโด่งดังขึ้นมา มีคนรู้จัก มีคนให้การสนใจคุณมากในช่วงนี้เนาะ งานดี งานราบรื่น เงินดี ความรักดี สุขภาพ อืม สุขภาพก็ดีนะ The Star เนี่ยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของ การ การ การเงินเหรอ การเงิน มาดูซิ The Star การเงินในช่วงนี้ เอ่อ เมื่อกี้ที่เราบอก ถ้าเป็นการงานมันก็จะราบรื่นใช่ไหม มันเหมือนความสุขกายสบายใจอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite นะ เขาจะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ค่อยๆเทน้ำลงไป มันเป็นเหมือนลักษณะของการ อืม ค่อยๆไหลลื่น ดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ใครรองานอยู่ ใครตกงานอยู่ คุณจะสำเร็จ คุณจะได้งาน งานที่อาจจะมาจาก <coughs> การสื่อสาร การติดต่อการสื่อสารแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราค้างไว้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนที่โสด อืม The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรคนเดียว อืม ถ้ามีความรัก มีคู่ ความรักก็จะราบรื่น เนาะ สุขภาพช่วงนี้ก็ ระวังเรื่อง ไข้เลือดออก ระวังเรื่องยุง ระวังเรื่อง อืม การ นั่นแหละ ไข้เลือดออกเนี่ย The Star เนาะ การเงินดีแม้จะ มันเป็นในลักษณะของคุณกำลังจะหลุดพ้นจากหนี้สิน เหมือนชีวิตของคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งเดิม แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่เราบอกให้คิดบวกคิดดีเอาไว้เยอะๆ การคิดดีช่วงนี้แบบว่า The Star เป็นลักษณะของคนที่โด่งดัง มีชื่อเสียง เนาะ ความหวังการมีความสุข อะไรที่คุณขอไว้ มันเหมือนแบบพรที่คุณขอไว้จะสำลิดผล โอเคนะคะ รับไว้แต่พลังงานดีๆ แล้วก็มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นแหละนะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิก เราอ่านให้ประมาณนี้ เขาเรียกว่าอะไร ส่งท้ายปี รับแต่สิ่งดีๆเอาไว้นะคะ ขอให้คุณจะเจอกับเรื่องดีๆ ความสุขสมหวังสำเร็จลุล่วงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้รับสิ่งนั้นนะคะ เรา ต้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คอยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนะคะ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ Happy Birthday เอ้ยไม่ใช่ Happy Birthday ขออภัย Happy New Year สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ว่าเป็นคลิปนี้มันเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ